ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ ปุ๋ยนะคะหมักที่สำหรับใส่บอนสีนะคะ โดยพิเศษเนี่ยก็คือชายชลนะคะ เราก็จะมีนะคะใบมะขามนะคะ แล้วก็ขี้วัวค่ะ เปลือกไข่บดนะคะ แล้วก็ถ่านนะคะ ทุบเป็นก้อนๆเล็กๆ แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราจะใช้ประมาณครึ่งแก้วนะคะ ต่อน้ำ10 ลิตรค่ะ เราจะเทน้ำนะคะผสมไว้ก่อนเลยนะคะ จุลินทรีย์กับสังเคราะห์แสงเนี่ยผสมไว้ก่อนเลยนะคะ ผสมแล้วก็เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ เพื่อรอการที่เราจะเอาไปราดรด ปุ๋ยหมักของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะใช้ใบมะขามนะคะ2ส่วนนะคะ ผสมกับขี้วัว1ส่วนก่อนค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอเราใส่ขี้วัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใช้นะคะ เปลือกไข่บดนะคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ หรือว่าเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีผลเสียอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะกันมดขึ้นของเราด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ถ่านนะคะ1ส่วนนะคะ เท่ากับขี้วัวค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ พอเราผสม ทุกอย่างเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงราดลดลงไปค่ะ ราดให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการผสมให้เข้ากันอีกทีค่ะ คนๆให้เข้ากันดีนะคะ พอคนให้เข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้น้ำรดอีกทีนะคะ ลดลงไปใน ปุ๋ยที่เราหมักไว้นะคะ ทางสวนเรานะคะจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะเพื่อนๆ พอเราผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเอาปุ๋ยที่เราผสมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะคะ เทใส่ถุงปุ๋ยนะคะ เพื่อที่จะหมักไว้ประมาณ1เดือนนะคะ อย่างน้อยนะคะ พอเราหมัก1เดือนเนี่ย เราก็สามารถที่เอามาใช้ได้เลย ถ้าเราใช้ไม่หมดก็เอาใส่ถุงไว้อย่างเดิมนั่นแหละค่ะ เพื่อเอามาใช้คราวต่อไปนะคะ ทำไว้เยอะๆยิ่งดีค่ะ ปุ๋ยเขาจะย่อยสลายได้ดีนะคะ หลังจากที่เราหมักไว้แล้ว 1 เดือนเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาปุ๋ยชนิดเนี้ย เอามาใส่ต้นชายชล หรือต้นบอนสีต่างๆของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใส่แบบนี้เลยนะคะ ใส่สัก1กำมือนะคะ ใส่โรยไว้ที่กกค่ะ โรยแบบนี้เลยนะคะ พอเราโรยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใช้น้ำลดลงไปนะคะ ให้ความชุ่มชื้นเขาค่ะ อย่าลืมนะคะ ชายชลเนี่ยเขาชอบความชุ่มชื้นนะคะ เพื่อนๆเวลาปลูกชายชลนะคะ อย่าลืมเอากระถางนะคะ หล่อน้ำแล้วเอาไว้ใต้ต้นเขานะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ สำหรับชายชล ต้นนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี้ย กัดสีนิดเดียวค่ะ นะคะ ไม่ใช่เราจะใส่ชายชลอย่างเดียวนะคะ หมักปุ๋ยหมักของเราอันนี้เราสามารถที่จะใส่บอนสีต่างๆ หรือว่าต้นบอนหรือว่าต้นไม้ในสวนเราได้เลยค่ะ เขาก็จะเขียวสวยนะคะ แล้วก็จะกัดสีดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นภูมิปัญญาของทางสวนเรานะคะ ที่เราใช้เป็นประจำนั่นเองนะคะ ทางสวนเราเราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะ หรือปุ๋ยที่ว่าเป็นเคมีนะคะ บางครั้งเราอาจจะมีบ้างค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะไม่ใช้นะคะ เราจะใช้ปุ๋ยหมักเองนะคะ ลองเอาไปทำดูกันนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยค่ะ ก็แต่ก่อนก็สีจะไม่ชัดแบบนี้นะคะ พวก พลูด่างก็ใช้ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปใส่ได้หมดเลย ทุกอย่างเลยที่อยู่ในสวนน่ะ สามารถที่จะไปใส่ได้เลย ไม้ดอกเราก็ใส่ได้นะคะ แต่พิเศษที่สุดนะคะ สูตรนี้ก็คือสำหรับบอนที่เราจะใช้กัดสีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ สำหรับช่วงนี้ทางสวนเรานะคะ เรากำลังจะขยายบอนพันธุ์ต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็มีเยอะมากเลยค่ะ หลายสายพันธุ์มากๆเลย เราค่อยๆขยายนะคะ ก็ เราก็จะทำปุ๋ยแบบนี้เก็บไว้เยอะๆเลยนะคะ สำหรับปุ๋ยอันนี้นะคะ คุณสามารถที่จะใช้ได้ทุกอย่าง ใช้ได้หมดเลยสำหรับต้นไม้ในสวนนะคะ พวก พลูด่างอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ดีมากๆเลย เพราะดินเขาจะร่วนซุยมากๆเลยเห็นไหมคะ เราก็จะมีพวก เงินไหลมาด่าง เงินไหลมาด่างชมพูด่างขาวเราก็มีนะคะ แต่ว่าเราขอขยายพันธุ์นิดนึงนะคะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องแม่เปล่งล้านวิวนะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีขยายพันธุ์ต่างๆของสวนเรา ช่วงนี้เราก็จะค่อยๆทำนะคะ เพราะว่าเราก็มีงานในสวนเยอะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ขยายพันธุ์เยอะมากสวยมากนะคะที่สวน ยังไงเนี่ยเราจะเอามาให้รับชมอีกทีนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่เปล่งล้านวิวหรือฟาร์มคุณแม่เปล่งเพื่อไม่พลาด ชมในคลิปต่อไปของเรานะคะสำหรับวันนี้นะสวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ